สวัสดีครับอยู่กับพีทเช่นเคย วันนี้นะครับเข้ามาทำรีวิว รถ PPV ยอดนิยมนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากบ้านเรานะครับขายดี เป็นอันดับต้นๆเลย ไม่ว่าราคาจะแพงขนาดไหนนะครับ ก็ยังตอบโจทย์การใช้งานนะครับยังมียอดขายที่ต่อเนื่องที่ดีอยู่ คันนี้ก็เป็น Toyota นะครับ Fortuner นะคันนี้สีขาวมุกนะครับ เป็นสีพิเศษ นะเป็นสีขาวมุกเป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับสอง นะปีโมเดล สองพันสิบแปด ไม่ใช้งานมาประมาณ สี่หมื่น โล เปิดวันนี้ก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สีขาวมุกโฉมนี้ปีนี้นะครับปีหนึ่งแปดผมมีอยู่สองคันคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ สีขาวมุกเหมือนกันปีเดียวกันเลยตัวนั้นไม่น้อยกว่านี้ประมาณ ตัวนั้นไม่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน นะแต่ตัวนี้เข้ามาทีหลังราคา แพงขึ้นก็ ต้นทุนสูงขึ้นนะครับรถหายาก ยิ่งเป็นรถปีหนึ่งแปดไม่น้อยๆนะครับ ยิ่งหายากนะ อย่างของผมได้มาสองคันคันหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน คันหนึ่ง สี่หมื่น นะครับใหม่ นะดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันนะครับตามสไตล์ของตัว Fortuner นะกระจังหน้าโดดเด่นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับช่องดักลมด้านล่าง นะครับแล้วก็ รวมไปถึงพวก Aero Pad Aero Fin ต่างๆนะครับที่ดักลมดักอากาศไม่ให้เข้าห้องเครื่องไม่ให้เข้าล้อ นะครับหลักการมวลศาสตร์การออกแบบนะแล้วก็ไฟตัดหมอกที่ตกแต่งด้วยคิ้วขอบโครเมียมขนาดใหญ่ นะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์หลอด bi-beam แอล อี ดี นะแล้วก็ ไฟหรี่หรือไฟ Daytime Running Light เนี่ยก็เป็น แอล อี ดี นะครับยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบเพราะว่ายังมีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้อยู่ นะ ส่วนไฟตัดหมอกนี้เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ เส้นสายโดยรวมนะครับทันสมัยสวยงามถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะตัวนี้ได้ระบบดิสเบรกแล้วทั้งสี่ล้อนะครับมาพร้อมล้อขอบสิบแปด ดอกยางนี้ก็ปีหนึ่งแปดแหละ นะครับ เพิ่งใช้งานมาแค่ สี่หมื่น โล นะ แม็กเนี่ยเป็นสีเทาปัดเงานะครับได้เป็นสีทูโทนมีการปัดเงาให้ตอบรับสะท้อนแสงให้ดูดีดูสวยงามขึ้นเวลารถวิ่ง นะ นะครับเป็นยาง Bridgestone นะก็เป็นยางที่ถือว่าเป็นยางดีเลยนะครับสำหรับ Bridgestone รุ่นนี้ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบันไดข้างนะครับ นะตกแต่งด้วยขอบ เมทัลลิกนะ ก็ตัดกับสีดำเนาะ ก็ทำให้รถเนี่ยดูมิติ ดูดีดูเด่นขึ้นแหละนะครับ ตามสไตล์เขา ดูเส้นสายนะครับสีบางเดิมทั้งคันอันนี้ผมรับประกันรถเนี่ยไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชนนะครับถึงจะเป็นปีหนึ่งแปดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะ ด้วยเสน่ห์ของตัวรถนะครับปีหนึ่งแปดไมล์น้อยสภาพสวย นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับติดที่กระจกมองข้างเป็นแบบ แอล อี ดี รมดำคันนี้ก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะ นะครับบานหน้าเต็มด้วย ฟิล์มบานหน้าเต็มนะครับด้านข้างนี้ก็ ความมืด นะครับมืดนอกสว่างใน นะกันสาดข้างแหลกหลังคานะครับตามสไตล์ของรถ PPV นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ Entry Smart นะครับกุญแจแบบ Entry Smart แบบ Keyless นะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ใส่ถุง เป็นกระเป๋าหนังมาให้นะครับสำหรับกุญแจนะ สวยงาม นะครับ กระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้านะครับคันนี้ก็รับประกันเช่นเคยไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชนนะครับ นี่ อย่างที่ผมได้กล่าวนะครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย อี บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ที ซี เอส มาให้ ระบบความปลอดภัยค่อนข้าง โอเคนะครับเจนนี้ นะ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับสวยงามนะไม่อ้าไม่ร้าวนะอันนี้ก็คือเดิมๆแท้โรงงานนะครับไม่มีการขันการไขการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น นะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี ทรงเข้าแก๊ปเข้ารูปสวยงามตามสไตล์ของ Fortuner นะ ด้านหลังมีไฟทับทิมมาให้นะครับ นะแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้วยมาสองตำแหน่งรวมไปถึงกล้องด้วยนะครับ ฝาท้ายคาดโครเมียมนะครับสัญลักษณ์ Fortuner นะไฟ เบรกไฟท้ายเนี่ย เป็น แอล อี ดี แบบไกด์นะนะครับ ก็สวยงามนะครับลงตัวรูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัว นะ แต่อารมณ์ในการขับก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่าตัว Fortuner เนี่ยเขาจะเซตค่าให้มีความ สปอร์ตอยู่ในตัว นะครับอาจจะไม่ได้นุ่มหนึบเลยนะครับแต่ก็มีความ เป็นรถ PPV นะครับกลิ่นอายความลุยกลิ่นอายความสปอร์ตนะ จะไม่ใช่แบบนุ่มย้วยเลยนะครับถึงจะเป็นรถสไตล์ครอบครัวนะครับแต่ก็เขาใส่ในเรื่องของควบกลิ่นอายความเป็นสปอร์ตเข้าไปนะครับกลิ่นอายความ ทะมัดทะแมงเข้าไปให้ลุยได้ นะ ยางอะไหล่ นะครับยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ full size นะครับแล้วก็ พวกช่วงลงช่วงล่างพวกเนี้ย ยังดูดีดูสวยงามอยู่นะครับตัวนี้เป็นขับสองนะนะครับ ก็ เปิดฝาท้ายนะครับเปิดได้สามจุดเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นที่รีโมทนะครับแล้วก็ตรงที่ฝาท้ายแล้วก็ห้องโดยสารนะครับ ระบบไฟฟ้า นะ นี่ก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้อง ยกนะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็มาพร้อมระบบป้องกันการหนีบนะครับ นะพวกเนี้ยให้ดูเลยนะครับจะหารถมือสองนะยิ่งปีลึกเนี่ย นะครับยิ่งต้องดูดีๆนะครับอย่างคันนี้ผมดูให้เลยเนี่ยนะครับให้ดูเลย น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะสีบางเดิมนะครับไม่รู้เม็ดอาร์ครอยพวกนี้คมยังเนียนอยู่เลยยังเห็นอยู่เลยเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็ฟันธงเลยว่ารถไม่เคยโดนนะครับการตีกันไป ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้างนะครับได้เป็นโทนสีน้ำตาลรวมไปถึงพรมเข้ารูปแบบ diamond cut นะครับ เนี่ยเป็นได้ลาย diamond cut ด้วยหรือว่าลายข้าวหลามตัดนะครับอันนี้เย็บเข้ารูปมาเลยเป็น หก ดี นะครับ สวยๆ แอร์มีทุกช่องมีทุกตำแหน่งของด้านบนเห็นไหม เบาะ นะครับออกแบบแบบ theater seat นะก็จะเป็นขั้นบันไดดังนั้นเวลาเรานั่งไม่ว่าจะอยู่บน เบาะแถวสามเราก็จะสามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้านะครับเพราะเขาทำเบาะแบบ theater seat นะครับแบบขั้นบันไดเลยเราจะไม่รู้สึกว่านั่งแล้วเวียนหัวลักษณะการทำเบาะแบบขั้นบันไดมันดีอย่างหนึ่งคือไม่ทำให้คนโดยสารเนี่ยรู้สึกวิงเวียนหัวนะครับคนกงคนแก่เด็กอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่เวียนหัวเวลานั่งอันนี้นะเป็นข้อดีของเขาเลยนะครับ เบาะแถวสองเลื่อนได้นะครับเลื่อนได้ประมาณหนึ่งนะมันเลื่อนได้อะประมาณหนึ่ง นั้นมันมีประโยชน์ในเรื่องของการ ปรับองศาของผนังพิงเบาะนะ นะครับเลื่อนได้นะนะครับเบาะของ Fortuner นะ อืมอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะครับ ไม่ได้ฟิกตายตัว นะ มันเลื่อนได้อะนะ เวลามันเลื่อนไปเราต้องการพื้นที่เราก็เลื่อนกลับเวลาเรา ไม่ต้องการ พื้นที่ด้านหน้าเราต้องการพื้นที่ด้านหลัง เราก็ต้องเลื่อนขยับขึ้นมาฉะนั้นคนที่จะตัวใหญ่ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ ก็สามารถที่จะเลือกที่นั่งได้ทุกตำแหน่งใช่ไหม นะครับ เนี่ยก็เป็นการประโยชน์ในการใช้งานของเขานะนะครับ การออกแบบต่างๆค่อนข้างโอเคนะครับ มือจับมีมาทุกตำแหน่งของผู้โดยสาร ช่องวางแก้วน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาครบไม่ว่าจะเป็นช่อง เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ พวกนี้ก็มีมาให้ เอ ซี หนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่ก็มีมาให้ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ นะ ด้านหลังกับ เนี่ยก็เป็นกระเป๋าจิงโจ้ให้ แล้วก็ฮุกแขวนให้นะครับ จะแขวนจะห้อยจะอะไรได้หมด สี่ กิโลนะครับ แม็กมินนะ สามารถที่จะปรับความเร็วพัดลมแอร์ได้ตรง เบาะแถวสองเห็นไหม นะครับ เบาะแถวสองปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ ดังนั้นถ้าตัวใหญ่อยากขึ้นไปนั่งเบาะแถวสามก็ขึ้นฝั่งหกสิบก็ได้นะครับ ยกขึ้นง่ายๆเพียงปลายสัมผัสจุดวันทัชนะครับ เพียงเรากดมันก็จะเด้งขึ้นอย่างเงี้ย ฉะนั้น เด็กก็ทำได้ นะครับ เด็กก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ นะง่ายขึ้นนะครับ จะเห็นว่ามันมีการพัฒนาขึ้น เยอะนะครับ เข็มขัดนิรภัยนี่นะครับ มาถึงสิ่ง ที่มันเป็นออปชันแห่งความปลอดภัย เข็มขัดนิรภัย อี วี อาร์ สามจุดนะครับ ทุกตำแหน่งคู่หน้าแบบผ่อนแรงดึงรั้งกับอัตโนมัติ และก็ถุงลมนิรภัยได้มา เจ็ด ตำแหน่งหรือ เจ็ด ลูก เจ็ด ใบ นะครับ ม่านข้างด้วย อันนี้เราปลอดภัยได้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวนะ เป็นรถครอบครัว นะครับ เปิดประตูมีไฟ welcome light มาให้นะครับ และก็ยังมีไฟ welcome light ที่กระจก นะ สมมติว่าผมล็อกรถเนี่ย นะครับ ผมจะเปิดรถแล้ว มันจะมีเปิดปุ๊บมา ไฟ welcome light มันก็จะ ขึ้นให้ที่ประตูตรงนี้ นะครับ เนี่ยมันจะมีไฟ welcome light ที่อยู่ตรงนี้ให้เรา ตรงกระจกเนี่ยส่องสว่างให้เราเดินขึ้นมารถได้ นะครับ เป็นแบบ push start นะนะครับ ตัวเนี้ยเพราะว่ามาพร้อมกุญแจแบบ keyless ก็มีระบบ push start นะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ มีล็อกกระจก central lock มาให้ แล้วก็ปรับองศากระจกมองข้างแบบไฟฟ้า แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าให้ นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเป็นสี two-tone นะ จะเป็นดำน้ำตาลตัดกัน แล้วก็ยังมีในเรื่องของสีเงินเมทัลลิกติดตั้งมาให้เพื่อเพิ่มในเรื่องของมิติของตัวรถสะท้อนแสงเงาให้ดูหรูหราขึ้นนะครับ อันนี้ผมลองสตาร์ทให้ดู ไหม นะครับ ไมล์คันนี้ได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบห้า นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สองจุดสี่ เนี่ยเลขมาเลขระยะทางรวมก็ สี่หมื่น สามพันสองร้อย โลนะครับ หน้าจอเรืองแสงแบบถนอมสายตา Optitron นะครับ จอ ที เอฟ ที นะครับ เป็น เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางก็แสดงประมวลผลต่างๆนะ คันนี้มีลูกเล่นเยอะด้วยพวงมาลัยเนี่ยปรับได้นะครับ สี่ทิศทางก็คือเอาตามสรีระของเราเลย ชอบแบบไหนนะครับ ขึ้นลงเข้าออกสูงต่ำได้หมดนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แต่ไฟสูงต่ำยังต้องเปิดเองอยู่นะนะครับนะก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย สามารถที่จะ change เกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยไปบวกลบได้ถึงเจ็ด speed นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการ control นะครับ เป็น multifunction ตรงนี้ control ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอต่างๆ เอเวอเรสต์ต่างๆนะครับเนี่ยเซตค่าต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโหมดมัลติมีเดียต่างๆ ฟังสายรับสายโทรศัพท์ สั่งการโทรออกด้วยเสียงนะครับ ปรับปัดน้ำฝนนะ ปรับได้ สาม จังหวะนะครับ อันนี้ปรับได้ สาม จังหวะเลยนะนะครับ แบบหน่วงเวลาด้วยนะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับ รองรับระบบ T-Connect นะ มี Navigator นำทาง เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะ เป็นจอสัมผัสนะครับ เล่นแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวก Entertain ต่างๆของ Toyota เขาค่อนข้างที่จะครบครันนะครับนะ แอร์เป็น แอร์ Auto อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับนะฟังก์ชันการทำเปิดใช้งานต่างๆ แล้วก็อุณหภูมิตัวนี้ก็แรงพัดลมเห็นไหมสามารถปรับได้เจ็ดระดับของแรงพัดลมเลยนะครับ พวกนี้ soft หนังเอ้ยพวกนี้เนี่ยเป็นลายไม้นะครับนะพวกสัมผัสต่างๆเป็นเป็นลายไม้ ถ้า soft หนังจะอยู่ตรงข้างเห็นไหมลายบุนุ่มให้นะครับ ตัวนี้หรูหราขึ้นมานะนะครับหรูหราขึ้นมาได้ soft หนังหุ้มหนังให้นะครับด้านข้าง แต่ตรงที่วางแก้วน้ำเนี่ยพอปิดมาตรงนี้มันจะเป็นลายไม้ลายเดียวกันนะครับ พวกพื้นฐานต่างๆนี่มันหรูหรานะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะเล่น change เกียร์ได้นะครับ เพราะมีโหมด S ให้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จอดแปะได้ตรงนี้นะโหมดมีในเรื่องของ power mode มาให้ถ้าใครชอบแบบความแรงความเร็วสันใจนะครับ โหมดประหยัดถ้าคนชอบประหยัดขับเรื่อยๆนะครับจะกินลมชมวิวนะครับ traction control ป้องกันการลื่นไถลของรถ ไม่ว่าจะถนนลื่นหรือว่าฝนตกกดเข้าไป อันนี้ก็ใช้ได้นะครับนะมันมีระบบนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นี่ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะป้องกันการหมุนล้อฟรีในการออกตัวของรถด้วยนะครับ ตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ ช่วยในเรื่องความปลอดภัยเมื่อมีการเร่งแบบ ไม่ตั้งใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น cool box นะครับ cool box นี่ก็รักษา อุณหภูมิความเย็นนะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของไหมคู่มงคู่มือซื้ออะไรพวกนี้ อยู่ครบนะครับ ไฟห้องโดยสาร แล้วก็ที่เก็บแว่น มาเป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวสวยงามนะครับ ที่บังแดดนะครับ มีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยพร้อมไฟ ไหม อันนี้ก็ แต่งหน้าไปด้วยแหละคนขับหรือว่าคน นั่งก็มีหมดนะครับ นะ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับเป็น แบบเดียวกับ หลังคาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะผมเห็นรอยเจิมอยู่ร่องรอยนะครับ นะก็เป็นรถน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับถ้าใครมองหารถประเภทนี้อยู่ นะครับรถครอบครัว นะครับ มาดูคันนี้เลย โทรมาสอบถามก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับยินดีให้บริการยินดี ให้ข้อมูลนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับเดิมแท้ไหมนะครับนอกจากพวกซอกในประตูต่างๆนะรอบคันแล้วติ๊กกงติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบไหม เดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างห้องเครื่อง นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ หนักเอาการนะครับฝาของ Fortuner เนี่ยจริงๆเนี่ยมันต้องทำเป็นโช้คแล้วนะนะครับผ่อนแรงด้วยเหมือนพวก Camry นะแต่ ตัวนี้มันเป็นดึงขึ้นเลยเป็นมะยันยังเป็นเหล็กค้ำอยู่ ก็หนักนะครับ นะก็ น็อตนะครับไม่เคยขันไม่เคยไข นะ ไม่มีร่องรอยแก้ไขใดทั้งสิ้นอันนี้ก็การันตีความเดิมกันไป นะครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้สองจุดนะครับแล้วก็ อยู่ตรงนี้อีกสองจุดนะ มีหลายจุดแล้วนะที่ผมให้สังเกตนะครับ นะรถ บางคนมองว่าเฮ้ยปีสิบแปดราคาแรงไปนะครับปีสิบแปดไม่น้อยนะครับนะ คนที่เล่นรถมือสองเนี่ยเขาจะอวดกันในเรื่องของรถเนี่ยถ้าปีลึกยิ่งไม่น้อยและไม่แท้ด้วยสภาพสวยด้วยอันนี้คือความ ที่เขานำมาอวดกัน เนาะสำหรับคนเล่นรถนะครับ ก็คานหน้าเดิมๆนะ นะผมการันตีความเดิมเลยนะครับฟันธงนะครับการันตีความเดิมลูกค้าท่านใดที่ดูรถเป็นอ่ะ ลองเข้ามาสัมผัสดูนะครับ นะรถเดิม นะสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับไม่ว่าจะเป็นปีลึกปีไม่ลึก นะบางคันปีหนึ่งเก้าแต่สภาพเยินก็มีบางคันปียี่สิบสภาพก็เยินก็มีนะครับแต่ตัวนี้ปีหนึ่งแปดนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น และอีกคันหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนปีหนึ่งแปดเหมือนกัน การันตีความเดิมทั้ง สอง คันนะครับ เข้ามาดูมาชมกันสำหรับคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าหากใครหารถ ประมาณนี้ PPV เจ็ด ที่นั่งสีขาวมุกตัวท็อป สองจุดสี่ V ขับ สอง โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ออกได้ทุกจังหวัด จัดได้ทุกอาชีพนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ